สวยหล่อร่ำรวยชนิดที่ว่าไม่ต้องทำงานในวงการบันเทิงก็มีกินมีใช้สบายไปทั้งชาติมาจากตระกูลดังเตรียมสืบทอดธุรกิจเป็นเจ้าสัวคนต่อไปอันดับที่ 9 เอวาปวรวรรณเปิดกันที่ดาราสาวจากอดีตละครซิทคอมตลก6ฉากเป็นถึงลูกสาวของคุณพ่อสุชัยวีรภุชงค์เจ้าสัวแห่งอาณาจักรพันล้านไทยนครพัฒนาดูแลธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตยามเรนดังๆนอกจากนี้ยังคุมธุรกิจโรงแรม ทั้งในและต่างประเทศแม้ว่าลูกสาวคนนี้จะไม่ได้สนใจเรื่องการทำธุรกิจแต่คอยช่วยเหลือและอยากจะเดินตามฝันในการเป็นนักแสดงอันดับที่ 8 จินนี่เขริกาเซเลบริตี้ลูกครึ่งไทยจีนและอดีตนักร้องดังจากค่ายกามิกาเซ่ทายาทแห่งตระกูลโชติวิจิตรมีคุณพ่อเป็นถึงเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้ยังผันตัวเองสร้างธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าส่งออกยังไม่นับ รวยทรัพย์สมบัติมีบ้านหลังใหญ่โตตุ๊ดหรูสไตล์ยุโรปโดยได้คำสอนเรื่องธุรกิจมาจากคุณพ่อขยันหาเงินใช้เองตั้งแต่อายุ 15 สวยเก่งสมชื่อเลยจริงๆอันดับที่ 7 มีนอพิชยานักแสดงสาวสวยเรียกได้ว่าเกิดมาท่ามกลางความเพรียบพร้อมทายาทแห่งอาณาจักรธุรกิจจะอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นลูกสาวคนสวยของคุณพ่อสุพัฒน์ วัฒนามนตรีผู้คุมธุรกิจโครงการหมู่บ้านจัดสรรและจำหน่ายวัสดุครบวงจรยังไม่นับรวมกับทรัพย์สินส่วนตัวและค่าตัวในวงการบันเทิงจ้าอันดับที่ 6 ปันปันสุทัศตานักแสดงวัยรุ่นสาวสวยทายาทเศรษฐีเป็นถึงลูกสาวของเจ้าสัวคุณพ่อสุรศักดิ์อุดมสินเจ้าพ่อวงการธุรกิจถ่านหินนำเข้ารายใหญ่แห่งอาณาจักรแอนทอราไซร่ำรวยอู่ฟู่มีทรัพย์สมบัติมหาศาล นอกจากนี้สาว ปันปันยังเดินหน้าสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองอีกด้วยอันดับที่ 5 พิมพ์พิมประภาลูกสาวคนโตแห่งบ้านตั้งประภาพรมีคุณพ่อวิจิตรตั้งประภาพรเป็นผู้กุมบังเหียนแห่งอาณาจักรบางกอกโคมัสซูเซลจำกัดตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรกลนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมีพนักกว่าร้อยชีวิตเรียกได้ว่าร่ำรวยมหายานที่แทบจะมีกินมีใช้สบายไปทั้งชาติเลยละจ้า อันดับที่ 4 พลอยพลอยไพลินลูกสาวคนที่สองและเป็นน้องสาวของพิมพิมประภาทายาทแห่งบ้านตั้งประภาพรดูแลกิจการตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรกลนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ก็เดินตามรอยเส้นทางในวงการบันเทิงตามพี่หน้าตาสะสวยคล้ายกับสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ชนิดว่าร่ำรวยแทบไม่ต้องทำงานแต่ว่าเธอก็เลือกที่จะเดินทางใช้ชีวิตในแบบของตัวเองจ้า อันดับที่ 3 พีท พัชระนักแสดงหนุ่มหล่อมีดีกรีเป็นถึงลูกชายของนายธีรยุทธจิราธิวัฒน์มีศักดิ์เป็นหลานทายาทตระกูลจิราธิวัฒน์ผู้ประกอบการธุรกิจห้างยักษ์ย้ายใหญ่เซ็นทรัลและเพชรไดมอนด์ทูเดย์ นอกจากนี้หนุ่มพีทยังหันมาสร้างทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์และยังมีรายได้จากการเป็นนักแสดงรูปหล่อบ้านรวยสมกับคำว่าอายุน้อยร้อยล้านเลยจริงๆ ที่ 2 ป๊อกพศรกรหนุ่มแรปเปอร์สามีของสาวมากกี้ราศีเป็นบุตรชายคนเล็กของสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ประธานกรรมการบริษัทเซ็นทรัลและอดีตนางงามจักรวาลอาภระหงสกุลแถมประกอบกิจการป๊อก 9 เอนเทอร์เทนเมนต์และเป็นผู้ถือครองหุ้นซันรันและบางกอกโพสต์เรียกได้ว่าร่ำรวยสุด นีนักแสดงและเป็นถึงลูกสาวของดอกเตอร์ ประทีปเจียรวนนท์มีศักดิ์เป็นหลานทายาทตระกูลเจียรวนนท์อาณาจักรซีพีตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยจบปริญญาโปรไฟล์นักเรียนนอกถึงจะเป็นทายาทตระกูลดังแต่ก็มีสายงานในวงการบันเทิงสวยและรวยมากเลยจริงๆ